พรุ่งนี้ก็เช้าด้วย
ขอบคุณที่มาครับ
ยินดีค่ะไม่เอาดูในดอกไม้นะ
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ย้อนสัมภาษณ์นนกุลหนุ่มรุ่นน้องคนสนิทเคียงข้างกายแอฟทักษอรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ภาพในงานศพคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ ภาพพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลช่วยงานและเคียงข้างแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญทำให้หลายคนเนี่ยฟันธงว่าเจ้าตัวคือตัวจริง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนนกุลเนี่ยได้เปิดใจแบบถึงความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรนะคะยอมรับว่าสนิทกันมากเราเนี่ยย้อนไปฟังคำสัมภาษณ์ของนนกุลกันค่ะทำเอาลุ้นกันหนักมากนะคะหลังหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลจับคู่นางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญเล่นซีรีส์หารักด้วยใจเธอก็เกิดความจิ้นความสนิทจนลุ้นให้จริง โดยนนกุลนะคะได้ให้สัมภาษณ์ในงานเปิดเทศกาลเรียนรู้กรุงเทพ Learning Fest Bangkok สองพันยี่สิบสาม นะคะทำเอาทีมจิ้นเรือแล่นอีกครั้ง เริ่มจาก คิดว่าทำไมแฟนๆ ถึงอยากดูซีรีส์ของเรากับแอป เพราะว่ากระแสที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เนื้อเรื่องที่มันน่าสนใจประกอบกับรีเมคจากซีรีส์ที่โด่งดังมากๆในประเทศจีนเลยคิดว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยติดตามกัน ก็ถ่ายมาเกินปีนึงแล้ว ถ่ายเสร็จประมาณสิงหาคมปีที่แล้วถามถึงคอมเมนต์ที่เราบอกว่าอื้อหือกับแอฟผ่าน อินสตาแกรม ก็ชมพี่เขา พี่เขาสวยมากๆ แอฟก็เลยบอกว่าก็ชมว่าสวยตรงๆไปเลยสิ ก็ได้ครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมเม้นตรงๆเลยก็ได้ครับ สวยมากเลยครับ รู้สึกยังไงที่แฟนๆจับจิ้นไม่หยุดเลย ก็ดีใจอยู่แล้วครับ คือผมเนี่ยมองว่ายิ่งเดี๋ยวเราจะมีซีรีส์ด้วยกันด้วย มันยิ่งเป็นผลดีเนอะกับการที่มีแฟนๆเนี่ยรอติดตามกระแสจิ้นต่างๆ คนมองว่าเราคบกันจริงๆ อยากรู้ว่าคู่จิ้นหรือว่าคู่จริง ก็ถ้าในอนาคตมันพัฒนายังไง ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของอนาคตครับ คำตอบดารามาก แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ ตอนนี้พัฒนาไหม ก็เป็นพี่ที่สนิทมากๆคนนึงครับ ที่สุดไหม ที่สุดครับ โอกาสพัฒนามีเยอะไหม อะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ครับ อยากพัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาส มันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียว ถ้าเกิดในอนาคตมันเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องที่เราเนี่ยไม่สามารถกำหนดได้อยู่แล้วครับ เห็นไหมกระแสเชียร์แรง ใช่ครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะรอติดตามนะครับ คนเชียร์ให้เป็นคู่จริง อ๋อ ดูเขินๆ เขินๆครับ พี่เขาเป็นคนสวยน่ารักอยู่แล้ว การที่มีคนจับคู่เรากับพี่เขามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ มีคนคุยเรื่องกระแสจิ้นกับพี่แอฟไหม มีครับ มีคุยกับพี่แอฟอยู่เรื่อยๆ พี่เขาก็แฮปปี้ครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นไปในเชิงบวก ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ กระแสบวกเยอะ จริงๆมันมีทั้งลบทั้งบวก แต่ว่าเราพร้อมรับฟังทุกคอมเมนต์ เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นคู่จริง ก็ถ้าเป็นคู่จริงเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก็ได้ครับ ถ้าเราฟังจากการให้สัมภาษณ์ของนนกุลนะคะ จะเห็นว่าอายุเนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป ความสัมพันธ์นนกุลกับแอฟทักษอรนะคะ เป็นพี่ที่สนิทกันมาก ย้ำนะคะ สนิทกันมาก แถมยังเปิดเผยต่อว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งจะเห็นว่านนกุลเนี่ยตอบแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธ ซึ่งโดยปกติถ้าไม่ใช่ก็ต้องปฏิเสธ เพื่อไม่ให้คนเนี่ยจับโยง แต่นนท์เนี่ยตอบแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย ทำให้เราคิดได้ว่าโอกาสพัฒนาเนี่ยมีแน่นอน จะเห็นได้จากที่นักข่าวนะคะยิงคำถามว่า คนมองว่าเราคบกันจริงๆ อยากรู้ว่าเป็นคู่จิ้นหรือว่าคู่จริง ซึ่งนนท์นะคะตอบว่าถ้าในอนาคตมันพัฒนายังไง ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ ดูคำตอบแบบดารามากเนาะแต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ จาก react การตอบนะคะ นนท์เนี่ยนิ่งแล้วก็จริงจังมากกับคำตอบนี้ และนักข่าวนะคะ ยิ่งถามต่อว่า แล้วตอนนี้เนี่ยพัฒนาไหมนนท์ตอบว่า ก็เป็นพี่ที่สนิทที่สุด แสดงว่าโอกาสพัฒนาเนี่ยมีเยอะ นักข่าวถามนนท์ตอบว่าอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับพี่ มันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียว ถ้าอะไรมันเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเนี่ยไม่สามารถกำหนดได้อยู่แล้วครับ เราจะเห็นว่าคำตอบของนนท์นี้นะคะ คือคำตอบที่เป็นไปได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นคำตอบของปลายเปิดและนักข่าวนะคะ ยังถามต่อว่า แบบนี้แสดงว่าเรากับพี่แอฟเนี่ยเป็นคู่จริงหรอ นนท์นะคะ ตอบว่าก็ถ้าเป็นคู่จริงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันก็ได้ครับ ยิ้มแล้วก็เขินๆนะคะ แล้วก็บอกว่าพี่เขาเนี่ยเป็นคนสวยน่ารักอยู่แล้ว การที่มีคนจับคู่เรากับพี่เขาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ จากคำให้สัมภาษณ์ของนนท์นะคะ กับภาพในงานศพของคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญตลอด ห้า วันที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นภาพพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ตั้งแต่วันแรกพิธีสวดอภิธรรมนะคะ จะเห็นว่านนกุลเนี่ยช่วยยืนเสิร์ฟน้ำแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะคะ ในการช่วยต้อนรับพี่น้องในวงการบันเทิง และในพิธีฌาปนกิจช่วงระหว่างที่แอฟนะคะ เตรียมตัวกล่าวคำอาลัยคุณพ่อนะคะ จะเห็นว่านนกุลเนี่ยคอยเป็นกำลังใจเคียงข้างแอฟคอยช่วยถือของ คอยห่วงใยอยู่ใกล้ๆนะคะ พร้อมที่จะ support ตลอดเวลา ภาพดังกล่าวนะคะทำให้เห็นถึงความอบอุ่นของนนกุลที่มีให้กับแอฟนะคะ ให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างสายตาอบอุ่นห่วงใยและคนที่คอยเคียงข้างอยู่วาระสำคัญขนาดนี้ คงไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นคนสำคัญของใจใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของพี่แอฟและนนกุลนะคะ จะอยู่ในสถานะไหนนะคะท่านผู้ชม แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือการมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยเคียงข้าง support กันในวันที่อีกคนเนี่ยสูญเสีย มันช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆค่ะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้หม่ามี้แอฟและก็ครอบครัวด้วยนะคะ
พรุ่งนี้ก็เช้าด้วย
ขอบคุณที่มาครับ
ยินดีค่ะต้องเงาดูด้วยดอกไม้นะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ